แทนแทน อ่านี่กล่อง Ultraboost New Gen ตรงรุ่นนะครับ แล้วคันนี้ก็ติดตั้งเป็นกล่องสายไฟตรงรุ่นนะครับ พูดมาทั้งคลิปเนี่ยยังไม่บอกเลย กล่องโปรโมชั่นของ Arrt Tuner นะครับ ตอนนี้ทำให้เลยพิเศษในช่วงโควิดอ่าลูกค้าถามว่าโปรโมชั่นถึงเมื่อไหร่ ก็ช่วงโควิดอ่ะผมให้ช่วยเหลือทุกคนนะครับ หมื่นห้าพัน บาท กล่อง Ultraboost พร้อมสายไฟตรงรุ่น และที่สำคัญ dyno test ครบหมด มีให้ดูก่อนและหลังจูนนะครับว่า สมรรถนะเป็นยังไงบ้างมาใส่เลยใส่เลย Ultraboost เนี่ยดู สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ channel ของ Arrt Tuner นะฮะ ย้ำอีกรอบนึงนะครับ หลังจากทำคลิป MU-X ทั้งเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เครื่อง สามพัน นะฮะตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ ก็มีพี่ๆลูกค้านะครับ ก็ยังให้ อะไรไงความสนใจในการติดตั้งกล่องเพิ่มสมรรถนะนะครับ วันนี้อยู่ข้างๆพี่ลูกค้าเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ ถามพี่นิดนึง ก่อนติดตั้งกล่องเจ้าตัว Ultraboost เข้าไปเนี่ยทำไมพี่ถึงอยากใช้ กล่องเพิ่มสมรรถนะเพิ่มแรงม้าเข้าไปครับพี่
ครับอยากอยาก ขับให้มันกว่าเดิม
ขับสนุกกว่าเดิมใช่ไหมพี่
สนุกกว่าเดิมครับใช่ครับ
อ่าฮะแล้วพี่ได้ดูมาจากทางไหนมั่งครับ
ผมแอบดูพี่ใน YouTube นานแล้วแหละ
อ๋อใน YouTube ใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ยังไม่ได้ซื้อรถอ่ะ
อ๋อ โอเค แล้ววันนี้พี่คิดว่าการปรับจูนวันนี้คิดว่าได้ประมาณกี่แรงม้า รถเดิม standard มันจะอยู่ที่ล้อประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ กว่าถึงไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประมาณนี้ พี่คิดว่าได้ประมาณสักกี่ม้าดี
ใจอยากได้สัก คืออยากได้นะสักร้อยสองร้อยสี่สิบ
อ่าฮะ อ่าสองร้อยสี่สิบนะครับ ก็นะพี่เขาตั้ง target ไว้ให้แล้วตั้ง ตั้งความหวังเป้าหมายไว้แล้วว่าอยากได้ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูว่ามันจะปรับจูนได้ถึงตามที่พี่เขาต้องการหรือเปล่านะครับ โดยที่คอนเซปต์นะฮะก็คือแรงไร้ควัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำไมถึงเลือกจูนเป็นชุดโปรโมชั่นขึ้น dyno ด้วย
ครับเพื่อความปลอดภัยครับ
อ่าฮะ อ่า นี่นะครับ อันนี้ฟังจากพี่ลูกค้านะครับ ผมก็ได้แนะนำพี่ลูกค้าไปแล้วว่า ค่าจูนต่อให้แพงแค่ไหนถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุหรือ เกิดเฉี่ยวชนขึ้นมาเนี่ยมันไม่คุ้มเพราะรถพี่เขายังใหม่อยู่เลยเพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับเดือนเดียวนะครับ
เดือนเดียว
ก็ติดตั้งกล่องเข้าไปแล้วนะครับ การปรับจูนทุกอย่างเราผมเน้นถึงความปลอดภัยก่อนอย่างอย่างแรกเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็คือความสมบูรณ์ของรถนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะฮะว่า MU-X คันนี้ของพี่ลูกค้าเขาจะได้กี่แรงม้าไปชมกัน ไอ้บอมลูกค้าบอกอยากได้สองร้อยสี่สิบม้าถึงอเนี่ย
ถึงพี่
ตัวเหรอ
ขนาดพอเทคจูนได้เลยพี่จูนไม่ได้สองร้อยสี่สิบพี่เลิกเลยนะ
ไอ้เหี้ยล้อใหญ่อันเนี้ย
เฮ้ย
มึงนี่กดดันกูอีกแล้วเนี่ย มาทีไรกดดันทุกที
พอเทคทำได้เลยสองร้อยสี่สิบ
เหี้ยนั่นมันกระจอกไป
นะ
กระจอกไอ้นั่นน่ะ
อุ้ยสองล้านเองสองร้อยสี่สิบ
กันกูกระดิกนิ้วก็ได้แล้วสองร้อยสี่สิบ
โอ้โหนี่จะถามทำไมสองร้อยสี่สิบได้ไม่ได้
อ๋อ โอเคโอเค โอ้ยไอ้เหี้ยยังไม่ทันจูนเลยแม่งโป้งอย่างเงี้ย เดี๋ยวรู้เรื่อง เอาให้ไวดิให้ไวดิ ให้ไวดิย้ายไดโน่ดีกว่าเนี่ย
จะจูนแบบธรรมดาหรือจูนแบบเสียวๆ
อ่ะดูดิ ดู อ่าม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 า ตอนนี้บอกให้เลยนะอุปสรรคมันมีบ้างนะครับ ว่าลูกค้าอยากได้สองร้อยสี่สิบแรงม้าแต่ดู พี่เขาเปลี่ยนยางใหญ่มามากกว่าเดิม นะ ดูอันนี้ขนาดล้ออ่ะ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบใส่ขอบยี่สิบมานะครับก็ของเดิมก็ยี่สิบแต่ด้วยหน้ากว้างของยางค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าเดิมก็ต้องดูนะมันมีผลนะต่อแรงม้านะครับ แต่ถามเรื่องการวิ่งยังไงก็วิ่งดีกว่าเดิมแล้วก็จบจูนจบ ใช้งานง่ายปลอดภัยนะบอกไว้ก่อนจูนกับอัดจูนเนอร์เนี่ยเน้นปลอดภัย อ่า อีกหนึ่งทริคนะ ที่หลายคนชอบพูดกันมานะฮะลูกค้าบอกว่ารถเดิมอืด วิ่งไม่ออกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแบบ เขาเรียกไปบอกว่ายี่ห้อไหนทุกยี่ห้อณตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเจอปัญหานี้หมดเนื่องจากไปใส่พรม พรมปูพื้นอะ มันหนาเกินนี่อ่ะให้ดู นี่ครับ ปัญหาคืออะไร มันไม่สามารถเหยียบคันเร่งสุดได้ พรมหนาๆ พรมของซิ่ง ที่หนาๆเย็บเป็นกระดุมเนี่ยอันนี้อีกหนึ่งทริคเลยนะครับที่ผมจะแนะนำลูกค้าทุกคนคือเป็นไปได้ พรมเราไม่ต้องทิ้งเราติดตั้งมาแล้วเราผ่าออกก็คือตัดออกครับเว้านิดนึงตรงช่วงขาคันเร่งมันไม่ไม่ได้มีผลอะไรมากแต่มีผลต่อเรื่องอัตราเร่งของลูกค้านะครับ อันนี้คือหนึ่งทริคเลยนะที่ผมอยากจะบอกนะครับ ฉะนั้น เพื่อนๆที่ ใส่พรมปูพื้นไปแล้วก็ ลองเช็คกันดูนะครับว่า เราขับเอ้ยทำไมรถมันอืดทำไมมันมันเหยียบคันเร่งมันไม่ kick down ไม่สะใจไม่ว่าจะเป็นรถเบนซินหรือดีเซลนะถ้าพรมหนาเกินบางครั้งอาจจะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะที่เคยเจอข่าวมาบอกคันเร่งค้างเนี่ยแหละพรมบางครั้งพรมไม่เข้ารูปหรือพรมเข้ารูปแล้วหนาเกินเนี่ยปัญหา นะฝากกันด้วยฝากไว้ให้คิด เดี๋ยวคราวนี้นะฮะก็ทดสอบรถกันก่อนนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็อุดปลั๊กก็คือ standard รถเลย ยังไม่มีกล่องดูดิว่าได้กี่แรงม้า แล้วแรงบิดได้เท่าไหร่ อันนี้ของคุ้นเคย เดี๋ยวลองดู กระดิกนิ้วตึ๊ดอ่าโมอีกแล้วอ่ะ run แรกนะครับ ก็ยังไม่ใส่กล่องนะ ยังไม่จูนอะไรวัดเดิมๆ ได้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้า torque อยู่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นิวตัน boost อยู่ ยี่สิบ ปอนด์หัวไงแทนแทนอ่า นี่กล่อง Ultraboost New Gen ตรงรุ่นนะครับ แล้วคันนี้ก็ติดตั้งเป็นกล่องสายไฟตรงรุ่นนะครับ พูดมาทั้งคลิปเนี่ยยังไม่บอกเลย กล่องโปรโมชั่นของ Arrt Tuner นะครับ ตอนนี้ทำให้เลยพิเศษในช่วงโควิดอ่าลูกค้าถามว่าโปรโมชั่นถึงเมื่อไหร่ ก็ช่วงโควิดอ่ะผมให้ช่วยเหลือทุกคนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กล่อง Ultraboost พร้อมสายไฟตรงรุ่น และที่สำคัญ dyno test ครบหมด มีให้ดูก่อนและหลังจูนนะครับว่า สมรรถนะเป็นยังไงบ้างมาใส่เลยใส่เลย Ultraboost เนี่ยดูจูนเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ ตามเป้าหมายที่ลูกค้าอยากได้ครับผม ตอนนี้จูนแค่ สี่ถึงห้า run ก็ได้ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ torque ได้ หกร้อยยี่สิบ กว่านิวตันเมตร torque ขึ้นมาประมาณ สองร้อย นิวตัน เกียร์ออโต้เปลี่ยนปกตินะ ไม่มีปัญหานะ ถามระยะยาวมีปัญหาไหม ผมจูนให้เวลาจังหวะเปลี่ยนเกียร์ให้ save เกียร์ที่สุดนะครับ แล้วก็แรงม้าขึ้นมา เจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สบายๆ สิวๆ ไม่ได้ขี้อวดนะ แต่บอกเรื่องจริงโคตรเท่ลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกแล้ว อัดจัดให้ ขอแค่บอกนะครับ ลูกค้าขับใช้งานก็จูนเท่านี้ ถ้าอยากจะ อยากจะแบบซิ่งเลย บอกแม่บอกเน้นแรงอ่ะอย่างโอเคโอเค อย่างนั้นนะว่ามา อันนี้เน้นใช้งานก็ต้องเน้นใช้งานนะครับ ต้องจูนให้ตามให้ตามจริงกับที่ลูกค้าต้องการ ไม่ใช่ว่าเราไปแอบลักไก่อ่ะที่สำคัญ ผมจูน real time ให้ด้วย เช็คให้เลยแต่ละเกียร์ แม้แต่เป็นเกียร์ออโต้เราก็ทิปทุกเกียร์ดูให้เลย ว่าเป็นยังไงมั่งเหยียบคันเร่งเป็นยังไงนะครับ ลองดู เดี๋ยวไปทดสอบกับลูกค้าดีกว่า ว่าเป็นยังไง แรงม้าที่เห็นเป็นไงบ้างพี่ โอเคไหมครับ
โอเคพี่
<laughs> ตามเป้าหมายที่พี่
ตามเป้า เพราะผมดูพี่หลายคลิปแล้วไง
<laughs> ครับผม
ผมก็ว่าเออสักสองร้อยสี่สิบ
ครับผม เดี๋ยวให้พี่ลองลองขับดูว่า รอบพวกเกียร์พวกนี้เปลี่ยนปกติไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าหลายคนเขากลัวว่าเฮ้ยเกียร์ออโต้ใส่กล่องแล้วเกียร์จะ
อืม ใช่
เกียร์เปลี่ยนไม่ปกติอะไรเงี้ย
แต่คันที่คันก่อนก็รีโวผมก็เกียร์ออโต้นะพี่
อันนั้นก็ใส่กล่อง อี ซียูเหมือนว่าพี่
ใส่กล่องเหมือนกันครับ
อ๋อ
ใส่มอนแม็ก
อืมมันแม็กเลย
ครับ
ปกติพี่ขับคือไม่ได้ขับไวมากใช่ไหมพี่
ครับไม่ไหวครับก็คันที่ใช้ปกติแต่ว่า
อ๋อ
ผมจะช่วงลอยลำไปแล้วแหละผมผมไม่ค่อยออกปุ๊บฟ้าหรอก
อ๋อ อ่าครับ คือส่วนใหญ่พี่เน้นเน้นแซงใช่ไหมพี่
ใช่เน้นแซงครับเน้นแซงเน้นลอยไปแล้วอย่างเงี้ย
อืมครับ
ตาเร่งดีดีขึ้นเลย
ครับ เซ็นเซอร์ MU-X ฉลาดมากนะพี่
ฉลาดจนน่าน่ารำคาญเหมือนกันบางทีพี่ เบรกฉุกเฉินที่ผมแม่งปิดเกือบทุกวันนะ
อ๋อปิดใช่ไหมพี่
ปิดพี่บางทีเราขับในกรุงเทพมอไซค์มันตัดหน้า
เพราะผมเพิ่งไป test ไป test รถพาลูกค้า test รถกับอีซูซุตีเพชรนะพี่
ครับ
โอ้โหเบรกทีหน้าทิ่ม
เบรกหัวทิ่มครับ
คันเร่งตอนนี้ผมลดลดเบอร์คันเร่งให้พี่นะครับ
ครับ ครับพี่
เพราะว่า
เดี๋ยวมันจะไอ้นี่เกินใช่
ไวเกินพี่ตอนนี้ boost มันติดไวแล้วพี่ ผมจูน boost ให้มันติดไวกว่าเดิม
จูนเยอะไหมพี่หรือไอ้ MU-X อะ
เยอะพี่
เยอะนะผมดูคลิป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ MU-X มาอีกพี่เพิ่งออกรถมาได้ วันนี้มั้งน่าออกวันนี้มาอ่างทอง
วันนี้ เลยรถ
ใช่ครับพี่เพิ่งได้รถ
ผม รอมาสามเดือน
พี่เชื่อว่าเชียงรายคนจองรถที่ผมไปกับอีสุ วันเดียวจองห้าสิบคันนะพี่ที่สนามคือเขาบอกว่าเขาอยากได้กันแต่ไม่มีรถ
เออใช่รถไม่มีผมผมย้ายศูนย์ไปไปสองรอบอ่ะ
ครับ อืม
ผมไปได้ที่บางนา ไปจองเจ็ดวันได้เลย
ครับ
ผมไม่เคยชอบ MU-X เลยอะ
อ๋อ
ตัวนั้นอะตัวตัวก่อนนั้นนะ
อ๋อตัวก่อนใช่ไหมพี่
ตั้งแต่หมูเซเว่นมา
ครับ
แล้วก็ ไปดูแต่ Fortuner อย่างเดียวไป
แล้วเกิดอะไรขึ้นพี่ถึงถึงถึง
ไปผมไปดูฟอร์จูเนอร์ก่อนนะ
อ๋อดูเฟนเดอร์ก่อน
ไอตัวไอตัวตัวไอตัวล้านแปดอะ
ครับพี่
แล้วก็โอ้โหบอกบอกแม่งเหมือนรีโวข้างในคือมันเหมือนกันนะผมว่า
ใช่พี่
ผมว่าตรงเนี้ยแม่งเหมือนกันเลย
ครับ
คล้ายๆกัน
ครับ
แล้วก็ผมว่างานข้างในอ่ะผมว่า MU-X แม่งสวยกว่า
MU-X ราคาถูกกว่าด้วยพี่
ถูกกว่าเยอะถูกกว่าถูกกว่าสองแสนกว่า
ครับพี่ ครับ
แล้วก็ผมเคยขับโตต้าแล้วไงแล้วมันไปไม่สุดอ่ะ
ครับ
ทำแล้วมันทำได้นิดหน่อยนิดหน่อยเงี้ย
อืม
ผมก็เลยไป MU-X ดีกว่า
ครับ เดี๋ยวอนาคต อี ซี ยู มีกล่องปลดความเร็วปลายให้อีกพี่
อ่า
ถ้าถ้าอยากได้เดี๋ยว
ใช่ใช่ต้อง
ตอนนี้กำลังเร่งทำให้อยู่
ต้องจัดแน่พี่
ครับ
ความเร็วไปไงก็ต้องปลด
ครับ เพราะมันจะตันอยู่ที่ร้อยแปดสิบห้า
ร้อยแปดสิบห้าครับ
ประมาณนี้ ก็เห็นการรีวิวของลูกค้าแล้วนะครับว่า หลังจากลง dyno แล้วไปทดสอบนะครับ ลอง test รถดูเป็นยังไงบ้างนะ ลูกค้าบอกแล้วว่าเขา เริ่มแรกเขาก็เคยใช้ โตโยต้ามาก่อนนะครับ อันนี้เราไม่ได้พาดพิงนะ แต่ก็ เขาบอกว่ามันยังไม่ทันใจก็เลยดูเล็งมาเจอ ISUZU MU-X นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเครื่อง สามพัน ก็เขาบอกโหถูกใจเลยแล้วใส่กล่องมาเมื่อกี้ บอกโหต่างต่างกว่าเดิมชัดเจนของเดิมก็เคยใส่คันเร่งไฟฟ้า ECU Shop มาอยู่แล้ว เปิดนู่นนะเบอร์เบอร์แปดเบอร์เก้าค่อนข้างไวเลย แต่ตอนนี้ผมต้องลดเบอร์คันเร่งไฟฟ้าลงมาให้ เนื่องจากผมจูน boost ติดค่อนข้างไว ก็ประทับใจนะ บอกเลยเพื่อนผมปอนเทคโดนแล้ว นี่ไงอัดจูน torque หกร้อยกว่า นะครับบอกแล้วเกียร์เปลี่ยนปกตินะครับ ลูกค้าครับ สบาย smooth เนียนกริบ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ ที่เข้ามาชม channel ของอัดจูเนอร์นะฮะ อยากจะติดตั้งกล่อง อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเครื่องยนต์เบนซินดีเซล หรือมอเตอร์ไซค์ก็ตาม โทรมาสอบถามได้นะฮะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า สาม สาม เก้า เก้า หนึ่ง หก นะ สายตรงหาผมเลยนะฮะอัดจูเนอร์นะครับ แล้วก็ ติดตามในเพจ Facebook อัด ECU Shop Tuner นะครับ เข้าไปดูได้แล้วก็ TikTok นะครับ ที่สำคัญ ถ้าใคร สนใจเรื่อง การปรับจูน หรือแบบเอาง่ายๆมีคือมีเวลามีเวลาน้อยกลางกลางคืนไม่ว่าง กลางวันกลางวันสะดวก ก็โทรมาได้นะ สามารถเข้าไปติดตั้งได้ ผมมีตัวตนนะฮะ อยู่ที่สำนักงานใหญ่ ECU Shop สุวรรณภูมินะครับสำนักงานใหญ่เลยนะครับ ก็สามารถ โทรเข้ามาได้นัดจองอะไรปุ๊บ แล้วเข้ามาติดตั้งที่ ECU Shop ก็ได้นะ โทรมาหาผมก่อน ก็เดี๋ยวดูแลรถลูกค้าให้เหมือน เนี่ยรถตัวเองนะ ไปก่อนนะวันนี้ สวัสดีครับ